สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการทำน้ำมะพร้าวเทียมนะครับ ก็สูตรนี้เป็นของสูตรอาจารย์ธงชนะนะครับผม ก็น้ำมะพร้าวเทียมเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างนะครับผม เรามาดูวัตถุดิบที่จะทำกันนะครับผม น้ำเปล่านะครับ 30 ลิตรนะครับ น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็รำละเอียด 1 กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มจากใส่น้ำตาล 1 กิโลนะครับ ลงไปในน้ำเปล่านะครับ จากนั้นเราก็คนน้ำตาลนะครับ นี่นะครับ คนน้ำตาลให้ละลายนะครับ เมื่อน้ำตาลทรายแดงนะครับ ละลายแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็นี่นะครับ ใส่รำละเอียดลงไปเลยนะครับ 1 กิโลครับผม ก็เดี๋ยวเราจะคนให้รำละเอียดเนี่ยเข้ากับน้ำนะครับผม แล้วเราก็จะทำการปิดฝาไว้นะครับ แล้วก็มาเปิดฝาแล้วก็คนทุกๆ 1-2 วันนะครับ นี่นะครับ คนรำละเอียดให้เข้ากับน้ำนะครับ ซึ่งเขาจะเกิดการหมักแล้วก็เกิดเป็นจุลินทรีย์นะครับผม เดี๋ยวผมจะหมักไว้ประมาณ 7 วันนะครับ แล้วผมก็จะมาเปิดดูนะครับ ถ้ามันขึ้นฝ้าสีขาวก็แสดงว่าจุลินทรีย์เนี่ยของเราเนี่ยมันกำลังทำงานได้ดีมากเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนเหนือน้ำนะครับ ซึ่งจุลินทรีย์เนี่ยเขาก็จะกินน้ำตาลที่เราให้ไปเนี่ยครับเป็นอาหารนะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับผม น้ำเปล่า น้ำตาลทรายแดง คนให้เข้ากันก่อน แล้วก็เติมรำละเอียดไปทีหลังนะครับผม จากนั้นผมก็จะปิดฝาไว้นะครับ แล้วเราค่อยมาแง้มดูทุก 1-2 วันนะครับผม เข้าสู่วันที่2ของการทำน้ำมะพร้าวเทียมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเกิดกระบวนการทางจุลินทรีย์หรือว่าสปอร์สีขาวๆไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่นะครับ เกิดฝ้าขาวๆแล้วก็มีสปอร์นะครับ เป็นเส้นใยสีขาวเต็มเลยนะครับ แล้วกลิ่นเขาก็จะออกเหมือนนมเปรี้ยวนะครับ นี่นะครับ จุลินทรีย์เริ่มทำงานแล้วนะครับ ก็เราก็กวนเลยนะครับ นี่นะครับ กวนให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการปิดฝานะครับ เดี๋ยวอีก2วันเราก็จะมากวนส่วนผสมให้เข้ากันอีกนะครับ ครับ เข้าสู่ในช่วงของวันที่4ของการทำน้ำมะพร้าวเทียมนะครับผม นี่นะครับ เกิดเป็นฝ้าจุลินทรีย์ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เหมือนเดิมครับผม คนคนกวนกวนให้ส่วนผสมเข้ากันอีกนะครับ นี่นะครับ ส่วนมากน้ำตาลแล้วก็รำก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปิดฝาไว้แล้วก็อีกประมาณ2วันก็จะเปิดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำมะพร้าวเทียมที่เราทำไว้นะครับ ก็น่าจะครบ1อาทิตย์แล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเกิดเป็นฝ้าจุลินทรีย์เห็นไหมครับ สังเกตดีๆนะครับ นะครับ จุลินทรีย์ทำงานนะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผม ผมก็จะใช้ น้ำมะพร้าวเทียมเนี่ย30 ลิตรนะครับ แล้วก็ น้ำหมักปลาทะเลนะครับ ก็ 6 ลิตรนะครับ ก็อัตราส่วนผสมก็น้ำหมัก แบบนี้นะครับ 1 ลิตรต่อน้ำมะพร้าวเทียม 5 ลิตรนะครับ 1 ต่อ 5 นะครับผมก็เท่ากับว่าผมจะใช้น้ำหมักปลาทะเล 6 ลิตร น้ำมะพร้าวเทียม 30 ลิตรนะครับผมก็จะใส่ทั้งหมดเนี่ยรวมกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ นำส่วนผสมทั้ง2อย่างเติมเข้าหากันเลยนะครับผม ครับผมได้นำส่วนผสมทั้ง2อย่างนะครับ น้ำหมักปลาทะเล 6 ลิตรนะครับ แล้วก็นำมาผสมกับน้ำมะพร้าวเทียมอีก 30 ลิตรนะครับ จากนั้นก็เราจะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับผม นี่นะครับ น้ำมะพร้าวเทียมก็จะเป็นตัวที่จะ เพิ่ม จุลินทรีย์ให้กับน้ำหมักปลาทะเลของเรานะครับผม เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะกรอกหาเป็น ตะแกรงนะครับผม กรองไว้แล้วก็เอาแต่น้ำล้วนๆเนี่ยเก็บไว้ใช้นะครับโดยส่วนผสมเนี่ย ก็จะใช้1 ลิตรต่อน้ำ200 ลิตรนะครับผม ก็คือ น้ำตัวนี้นะครับพร้อมใช้ 1 ลิตรต่อน้ำ เปล่านะครับ200 ลิตรนะครับผม1 ต่อ 200นะครับ สีก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ กรองใส่ขวดให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็กรองน้ำมะพร้าวเทียมกับน้ำหมักปลาทะเลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับ เป็นส่วนผสมที่ผม เตรียมไว้พร้อมใช้นะครับผมนี่นะครับผม น้ำหมักปลาทะเล สูตรนี้ก็เข้มข้นนะครับผม ถ้าเราใช้เล็กๆน้อยๆก็1ฝา 1ฝาของขวดเนี่ยนะครับต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ ใช้ฉีดพ่นทางใบ แล้วก็รดราดไปทางดินก็ได้นะครับผม นะครับ ผมก็กองมาไว้ใช้2ขวดก่อนนะครับ ที่เหลือก็อยู่ในถังนี่ก็ใช้ได้อีกนานครับผม โอเค ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ น้ำหมักปลาทะเลพร้อมใช้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ